สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีเมษที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษสามารถมาฟังคลิปนี้ได้ด้วยกันทุกคนนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใด ทราบลัคนายึดลัคนาเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะเพื่อนๆสำหรับชาวราศีเมษนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะเพื่อนๆเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะเพื่อนๆวันนี้มาดูดวงกันนะคะหัวข้อดาวพระพุธย้ายนะคะย้ายรอบนี้ย้ายวันที่ สาม สิงหาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะยกเข้าสู่ในเรือนกรกฎเป็นภพเรือนพันธุนั่นเองนะคะแต่ตามหลักของดวงเมืองประเทศนะคะตามหลักของดวงเมืองก็คือ ช่วงณเวลานี้ดาวพระพุธเขาจะ เคลื่อนมาเป็นเขาเรียกว่าอุจจาวิราชนะคะเพื่อนๆแล้วก็มหาจักรราชาโชคพลังงานนะคะเพื่อนๆการสื่อสารการติดต่อนะคะดาวพระพุธอุจจาวิราชหมายถึงอะไรหมายถึง <coughs> ดาวพระพุธจะโคจรใกล้กับตำแหน่งเหมือนกับมหาอุดนะคะเพื่อนๆนะคะประมาณนั้นนะคะจะส่งผลในเรื่องของการสื่อสารการเรียนรู้มีอิทธิพลในเรื่องของด้านสติปัญญาร่วมด้วยนะคะ แล้วก็มหาจักรจะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็คือเด่นในเรื่องของการมีทรัพย์สมบัติมีบริวารมีคนรักใคร่มีคนรักคุณเมตตามีเกียรติยศชื่อเสียงมีชื่อเสียงทาง วิชาการหรือเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญอะไรแบบนั้นความรอบรู้อะค่ะเพื่อนๆนะคะ <coughs> ส่วนดาวพระพุธนะคะราชาโชคก็คือ เป็นส่งผลในเรื่องของโชคชะตาจะให้มีความรุ่งเรืองวาสนาดีอะไรแบบนี้นะคะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู การวาทวาจาการติดต่อการสื่อสารจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นแหละแต่วันนี้ ในหัวข้อดวงดาวเคลื่อนย้ายก็จริงแต่ว่าเราจะมาเน้นเรื่องของการเปิดไพ่พลังงานของไพ่นะคะสามสำรับกันมีไพ่เจตจำนงนะคะเพื่อนๆสำรับนี้นะคะ แล้วไพ่พรหมชาตินะคะ ไพ่นิยมมูค่ะเพื่อนๆแล้วเราจะมาดูกันทั้งหมดสามสำรับมาดูกันว่าเมื่อดาวพระพุธ โยกในรอบนี้ชาวเมษจะเป็นอย่างไรนะคะเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับและระมัดระวังมีอะไรอย่างไรเป็นแบบไหนมาดูกันนะคะ สำหรับชาวเมษ เพื่อนๆท่านใดที่มารับชมรับฟังก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะแล้วก็ขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆมาเริ่มกันเลยค่ะ <coughs> โอ้ The Star นะคะ พลังงานของการโดดเด่น คุณอาจจะเป็นคนที่เฉิดฉายและโดดเด่นมีชื่อเสียง หรืออาจจะเป็นสภาวะของการ คือตัวตนของคุณเองอาจจะโดดเด่นจนกระทั่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนในช่วงเวลานี้เลยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นดาวเด่นโดดเด่นเนี่ยนะคะ ดวงเมืองประเทศไทยช่วงนี้แหละนะคะ แบบโอ้ยนะคะ อาจจะอย่างอาจจะเป็นเช่นนั้นจริงๆร่วมด้วยก็ได้นะคะเหมือนเหมือนอย่างข่าวที่ออก ทุกวันนี้นะคะเพื่อนๆใครๆก็เมตตา ใครๆก็เมตตา ดวงเมืองประเทศไทยนะคะเพื่อนๆ อย่างที่รู้ๆกันอยู่ข่าวที่ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ <laughs> มาต่อกันดีกว่านะคะ โอ้โลกทั้งใบอยู่ในมือของคุณมองการไกลไปให้ถึงนะคะ ภาวะของสองคทานะคะ Two of Swords นะคะสองคทาคือการวางแผนเพื่ออนาคตอันกว้างไกล บางทีจะหมายถึงว่าความกล้าหาญที่คุณจะกล้ากล้าคิดกล้าทำและกล้าที่จะออกกล้าที่จะก้าวออกไปในจุดเดิมที่คุณกำลังจะทำอ่ะไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับนั่นแหละโลกทั้งใบอยู่ในมือของคุณคุณจะไปอยู่ตรงไหนทำอะไรได้หมดเลยผลประโยชน์โลกทั้งใบนี้ อยู่ในมือของคุณแล้วนะคะ การจะติดต่อการจะสื่อสารการจะค้าขายครับข้างคืบครับแล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะทำแล้วจะไปอยู่ที่ไหนอย่างไรได้หมดจะขยับขยายหรืออะไรแบบไหนก็ได้แต่ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับอ่ะนะคะการวางแผนอุ้ยนะคะมาจากความรักร่วมด้วยนะคะสองถ้วยนะคะการมอบความรักให้แก่กันและกันมาในภพเรือนของเรือนของอ่า สหัชชะการเข้าสังคมของคุณในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับชาวเมษนะคะอาจจะเป็นผลประโยชน์ดึงดูดพลังงานของมหาเสน่ห์พลังงานของการคนรักคนเมตตามีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนดังที่ดาวพระพุธนี่แหละการวาทวาจาการติดต่อการสื่อสารจะเป็นพลังงานของมหาเสน่ห์โดยที่จะทำให้คุณทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จโดยง่ายได้แต่มันมาจากพลังงานของความรักความเมตตานะคะ พลังงานมหาเสน่ห์ดึงดูด ต่อทุกเพศโอ้ยนะคะหกถ้วยหกถ้วยคือการได้มีคนมามอบความสุขให้กับคุณมามอบในสิ่งใดที่จะเป็นของของคุณเอ่ยผลประโยชน์เอ่ยอาจจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หรือใครก็ตามทีที่จะเข้ามาหาคุณอาจจะแอบมาเซอร์ไพรส์หรืออาจจะมี เรื่องราวดีๆที่จะมามอบให้กับคุณแต่สิ่งที่เขาจะมามอบให้นั่นคือความสุขที่คุณจะได้อาจยังเกี่ยวเนื่องกับเรือนของพันธุนี่แหละเรือนนี้แหละที่ดาว ดาวพระพุธเขาทับอยู่คือภพเรือนพันธุนั่นเองนะคะเพื่อนๆ จะได้บางคนอาจจะได้ลาปากได้ของขวัญของอาจจะได้จากคนรักร่วมด้วยก็ได้หรืออาจจะได้จากใครก็ได้เพราะว่าพลังงานของความรักก็เข้ามาจะเป็นใครก็ได้ในเรือนของพันธุอาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะเรือนนี้เรียกได้ว่าเจ้าที่เมตตาเจ้าที่รักใครและเอ็นดูเมตตาคุณมากนะคะเพื่อนๆในเรือนของพันธุเจ้าที่บ้าน ขอให้คุณวางแผนดีๆแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณตั้งใจและคุณผลประโยชน์ที่คุณจะได้นะคะพลังงานนี้ บางครั้งแล้ว ญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรืออะไรแบบนี้จะรักใครและเอ็นดูและเมตตากันนะคะมอบความสุขให้แก่กันและกัน แต่คุณเองจะเป็นคนที่ลันลาชิวๆสบายๆกับการเริ่มต้นในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามที่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆ ชอบทำอะไรโดยบางคนอาจจะวางแผนดีแล้ว แต่ก็ชิวลันลาไปจะเป็นอย่างไรก็ช่าง เพราะว่าถือว่าวางแผนดีแล้วอะนะคะ ก็ยังกับการเริ่มต้นครั้งนี้คือก็ยังสุขกายสบายใจหรืออะไรแบบนั้น มันเป็นจุดเริ่มต้น พลังงานของภพเรือนปุตตะการเริ่มต้น แล้วก็ The Fool คือการเริ่มต้นเช่นเดียวกันนะคะ บางคนอาจจะชอบทำอะไรเร็วๆคล่องแคล่วว่องไว แต่ว่าก็ยังชิลๆล้านลาสบายๆ กับการเริ่มต้น บางคนอาจชอบผจญภัย บางคนอาจจะเริ่มต้นอยากทำอะไรโลดโผน ผาดโผน อะไรแบบนี้นะคะ การงานกับการเริ่มต้นที่คุณทำอะไรต่างๆนานา หรืออาจจะเป็นภาวะของความมุทะลุขึ้นมาอีกสักหน่อยก็ได้ อะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ มีความกล้าที่จะ กล้าที่จะเริ่มทำกับอะไรที่หลังจากที่นิ่งๆมานานอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ โอ้ Judgment นะคะ พลังงานของอดีต เรื่องราวในอดีต ที่จะทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจลำบากใจมีความกังวล หรือเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวเก่าๆ หรืออะไรแบบนั้นทิ้งไปเลย ไม่ต้องไปยึดติดกับเรื่องราวเก่าๆนะคะ จะทำให้คุณเปิดโอกาสให้กับเรื่องราวใหม่ๆ เรื่องราวที่ดีๆ ที่จะเข้าหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ขอแค่ว่า บางครั้งคุณอาจจะต้องตัดสินใจในบางเรื่องบางสิ่ง แต่มันยังไปเกี่ยวเนื่องพัวพันกับเรื่องในอดีตร่วมด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ Judgment ดาวพลูโต เป็นพลังงานของการตัดสินใจหรือมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง ที่คุณจะต้องตัดสินใจ เรื่องสำคัญมากซะด้วยที่คุณจะต้องตัดสินใจในช่วงเวลานี้ แต่ว่าต้องปล่อยผ่านอดีตไปถึงคุณจะตัดสินใจได้กับบางเรื่องบางราว แต่คุณจะเหนื่อยใจอยู่นะ เพราะว่าอะไรเขาทับอยู่ในเรือนอดีตนั่นเองนะ ไม่ได้ว่าคุณจะตัดได้ง่ายๆ หรือว่า ปล่อยวางอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ง่ายๆ นั่นคือเจ้ากรรมนายเวรเขายื้ออยู่อะไรแบบนี้ บางทีจะเป็นเรื่องของกรรมเก่าร่วมด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะอริคือเจ้ากรรมนายเวรร่วมด้วยนะคะ แต่อย่าวิตกกังวลไป เพราะว่าที่ขึ้นมาทั้งหมดนี่ดีหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ยังไม่มีอะไรที่ยังไม่ดีนะคะ แม้ว่า The Fool ก็ตาม The Fool ก็ตามที แต่ว่ายังเป็นภาวะของการชิลและล้าสบายกับการเริ่มต้น และคุณเรียนรู้จากการที่จะต่อรองและปรับสมดุลได้ เห็นไหมคะ การถ่ายเททั้ง The Star ทั้งในตำแหน่งของเรือนปัตตนิก็ดี คุณเรียนรู้จากการที่จะปล่อยผ่านและปล่อยวาง หรืออาจจะหมายถึงคุณเองเรียนรู้จากการที่จะปรับสมดุลตัวเองนะคะ หรือถ้าเกี่ยวกับความรัก ถ้าคุณเป็นบุคคลที่มีบุคคลอันเป็นที่รักก็ยังหมายถึงว่าช่วงเวลานี้จะเป็นภาวะของการที่เขาจะมาต่อรองอะไรกับคุณ หรือคุณเองจะไปต่อรองกับคนรักก็ได้ เพราะว่าถ่ายเทด้วยกันทั้งคู่ เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้คือจริงๆพลังงานของ The Star บางอันจะเป็นเทข้างเดียวนะคะ แสงแห่งดวงดาวระยิบระยับในปัญญาของคุณ คุณจะเรียนรู้กับการที่ต่อรองหรือปรับสมดุลด้วยกันทั้งคู่เลย ปรับเข้าหากัน ปรับตัวเข้าหากันอะไรแบบนั้น ถ้าใครที่ดูใจแล้วมีปัญหาเรื่องราวในอดีตที่ค้างคา หรือว่าปวดหัวกับเรื่องราวในอดีตเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวในอดีตถ้าเกี่ยวกับความรักอะนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูเรือนสหัชชะดีมีความรัก บางคนอาจจะได้เพื่อนเป็นคู่รักร่วมด้วยก็ได้นะคะ มาจาก มาจาก ความเป็นเพื่อน หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือการเข้าสังคมก็ได้เจอกันนะคะ โอ้หนึ่งถ้วยนะคะเพื่อนๆโอ้ไม่ใช่สี Page of Cups นะคะ ความเบิกบาน ความแจ่มใส การละเริงแจ่มใส การทำตัวเหมือนเด็กๆนะคะ พลังงานของการชอบเข้าสังคมนะคะ Page of Cups สนุกสนานกับการเข้าสังคมเบิกบาน แต่บางทีคุณเองต้องเรียนรู้จากการที่จะวางแผนก่อนที่จะ ทำอะไรก็ตาม อย่าทำตัวเหมือนเด็กๆ เพราะว่าเขาอยู่ในเรือนมรณะนั่นเอง อาจอาจสูญเสียหรืออาจผิดพลาดได้นะคะ ด้วยความที่ชิลสบายๆจนเกินไปเนี่ยนะคะ แต่ว่าเขาให้คุณวางแผนเขาเล็งกับสองคทานะคะเพื่อนๆวางแผนให้ดีแล้วมันจะผ่านชิลละลาไปสบายๆ ไม่ได้เป็นอะไรไพ่ไพ่ดีอยู่นะคะไพ่ ต่อให้ทับเรือนไม่ดีแต่เขาก็ยังเล็งไพ่ถ้าคุณวางแผนดีมันจะไม่ได้เกิดการสูญเสียอะไรเลย King of Cups นะคะ ราชา ความรุ่งเรืองของคุณในตำแหน่งในภพเรือนสุภะความรุ่งเรืองของคุณมาเป็นราชาช่วยนะคะ พลังงานของการตื่นรู้ พลังงานของการเติบโตและมีความฉลาดสุขุมรอบคอบ อดทนได้อดทนเป็น เรียนรู้กับการวางตัววางตนเป็นหนักแน่น เป็นคนที่ไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะคะ ใช้เหตุผลมากกว่าเหนืออารมณ์นั่นแหละนะคะเพื่อนๆ มากกว่าการใช้อารมณ์ แล้วก็ทำให้คุณรุ่งเรืองแล้วเล็งกับความรัก คุณเติบใหญ่มากขึ้น เรียนรู้จากการที่จะมอบความรัก เรียนรู้จากการที่จะให้อภัย เรียนรู้กับการที่จะอยู่เป็นอย่าง อยู่กับทุกคนอย่างมีความสุขนะคะ ประมาณนั้น Nine of Cups นะคะ อัศวินถ้วย การร้องขอ การขับเคลื่อนออกไป การเดินทาง คุณอยากได้อะไร คุณต้องออกไปฟันฝ่าให้ได้มาในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คือการไปออกออกไปร้องขอ การขอร้อง การเรียกร้อง การ การพูด การคุย การเจรจา มีเกณฑ์การได้สมหวัง ได้ได้รับความสุขในการที่หากคุณออกไป คุณก็จะได้รับในสิ่งที่เขาจะมอบให้กับคุณ แม้ว่าคุณไม่ขอเขาก็ให้ ต่อให้คุณจะขอหรือไม่ขอเขาก็ให้อยู่ดี พลังงานบรรเลงตรงกันที่ว่าไพ่แห่งความสุขแล้วเขาให้ เห็นไหมคะ โอ้ ไพ่สามถ้วยนะคะ สามถ้วยคือการเบิกบาน การมีความสุข การละลากับการเข้าสังคมหรือเพื่อนพ้องนะคะ จะละลาและแฮปปี้ด้วยกันเป็นอย่างดีนะคะ จะเบิกบาน จะมีแต่ความสุขเฉลิมฉลอง อาจจะ พลังงานการงานถ้าเกิดใครที่อยากได้งานอะไรแบบนี้ไปของานไปร้องขอหรือของานหรือว่าขอผลประโยชน์ซึ่งเกี่ยวกับการงานคุณก็จะได้ต่างนั้นนะคะในเรื่องของอาชีพเสริมลันลาชิวๆสบายๆในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์การเฉลิมฉลอง แล้วก็เบิกบานเนี่ยพลังงานของสาม สามถ้วยคือการเบิกบานการสมหวังมีความสุขอะไรแบบนี้เบิกบานปาร์ตี้กับเพื่อนๆอะไรแบบนั้นและนี่ก็ชิลลันลาสบายๆกับ The Fool กับการเริ่มต้นครั้งนี้นะคะ หกเหรียญ การแบ่งปันนะคะ การมีน้ำใจ การแบ่งปัน การมีน้ำใจของคุณ บางทีบางคนอาจจะมีน้ำใจมากเกินไปจนทำให้ตัวเองต้องลำบากใจ การให้หรือการแบ่งปันครั้งนี้ แต่อีกนัยยะยังหมายถึงว่าหากเห็นไหมคะเขาเล็งกับ judgment นะคือหากคุณเรียนรู้กับการที่จะ ลืมเรื่องราวในอดีต และเริ่มต้นกับทำกับกับปัจจุบันเนี่ย การแบ่งปัน การถูกแบ่งสรรปันส่วนเรื่องของผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับ มันยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะได้มากเหนือกว่าคนอื่นก็ได้ แต่เนี่ยบางคนอาจจะเกี่ยวเนื่องกับผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับในอดีตร่วมด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าลิงกับ Judgment คือเกี่ยวกับอดีตก็ได้ โอเค ทีนี้ โดยรวมแล้วพลังงานเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้ เรื่องของความรัก เรื่องของการถูกมอบความสุขให้ ได้รับความสุขการร้องขอเราก็จะได้ต่างนั้น การปรับสมดุลการ เอ่อ Temperance คือการต่อรอง ต่อรองเป็นคุณก็เห็นซึ่งผลประโยชน์กับการต่อรอง วาทาวาจาของคุณ อยู่ในตำแหน่งของเรือนปัตตานีนะ ซึ่งยังเกี่ยวกับความ ความรัก ความเมตตา ความกรุณานะนะคะเพื่อนๆ คือ วาจามีเสน่ห์นะ เป็นพลังงานของการดึงดูดนะคะเพื่อนๆ พูดอะไรใครก็รัก พูดอะไรใครก็หลง ใครก็เชื่อฟัง หรือเมตตาต่อกันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะพลังงานค่อนข้างดี พลังงานไม่ได้ห้ามหัน ไม่ได้ร้ายในช่วงเวลานี้ ชิลและลาสบายๆ และนี่ยังหมายถึงผลประโยชน์ที่คุณอาจจะได้มากกว่า หรืออาจจะหมายถึงฝ่ายตรงข้ามที่จะได้มากถ้าจะได้มากกว่า ถ้าเกิดคุณไม่ทิ้งอดีตไป ถ้าคุณเรียนรู้การที่ต้องทิ้งอดีตแล้วปล่อยวางปล่อยวางอดีตไปก่อนนะคะ แล้วเปิดโอกาสให้กับเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับบางทีคุณอาจจะได้ผลประโยชน์มากกว่าฝ่ายตรงข้ามที่เป็นคู่แข่งหรืออะไรก็ตามทีนะคะเพื่อนๆ ทีนี้มาดูไพ่ พรหมชาติกันนะคะ ดูไพ่พรหมชาติกัน ไพ่พิเศษที่เพิ่มให้สองสำรับนั้นจะเปิดให้อย่างละหกใบนะคะเพื่อนๆ จงเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละดีแล้ว ความคิดสิ่งที่ติดตัวมา สิ่งที่คุณเป็นตัวของตัวเอง สิ่งที่คุณทำ ยิ่งคุณปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ยิ่งคุณฝึกฝนสักแค่ไหน คนอื่นมองไม่เห็นว่าข้างในคุณเป็นอย่างไร แต่ตัวตนคุณเท่านั้นถึงจะรู้นะคะ ข้างในลึกล้ำและก้าวหน้า เป็นภาวะของการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งทางโลกและทางธรรม หรือการงานของคุณก็ตามที ที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นลึกถึงภายในที่คุณเป็น แต่คุณล้ำไปไกลเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะเกิดปีมะเมียนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับคุณก็ได้นะคะ ใครก็ได้นะคะ ปีมะเมียใจในกีฬาขยันขันแข็งมุ่งมั่นผจญภัย เป็นคนที่เริ่มต้นอะไรใหม่เสมอ เป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง ร่าเริงแจ่มใส พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ได้ต่อทุกสถานการณ์ทุกๆวันนะคะ หนักเบาเอาสู้ ปีมะเมียโดดเด่นทางด้านเพศ เพศหญิงตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวยนะคะเพื่อนๆ สุขภาพนะคะ เรือนมรณะคือการพลัดพรากแยกจากโรคภัยไข้เจ็บอาจจะหมายถึงการวิตกกังวล หรือคุณอาจจะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีใครสักคนที่อาจจะเป็น ใครก็ได้นะ อาจจะ ญาติพี่น้องหรือใครอะไรก็ตามที แต่เท่าที่ดูมาเนี่ยในเรือนอาจจะเป็นตัวตนของคุณเองร่วมด้วยก็ได้ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะเพื่อนๆ บางคนอาจจะรักสนุกเข้าสังคมมากจนเกินไปในสังคม ในตำแหน่งของเรือนมรณะเนี่ยเป็นการรักสนุกชอบเข้าสังคมเนี่ยนะคะ แต่เรือนของการเข้าสังคมของคุณก็ยังแฮปปี้กับความรักอะเบิกบาน กับเพื่อนพ้องกับสังคมทั่วไปที่คุณชอบ คบหาสมาคม เลิกโจโรใช้กำลังแย่งชิงจู่โจมฉับพลัน ทำอะไรต้องทำให้เร็วต้องทำให้ไว อยากจะค้า อยากจะค้า อยากจะขายต้องตัดสินใจต้องเจรจารวดเร็วนะคะ ถึงจะได้นั่นเองนะคะ ช้าไม่ได้ เลิกแห่งโจโร การค้าการขาย แต่ต้องวางแผนดีๆก่อนนะคะเพื่อนๆ โอ้ โชคดีพาณิชย์มีเกณฑ์การได้เปิดกิจการใหม่ บางคนอาจจะขยับปัดฝุ่นงานใหม่ งานเดิมนั่นแหละ หรือบางคนอาจจะ ได้ทำงานใหม่ขยับขยาย หรือว่าลงทุนทำอะไรใหม่ๆเลยก็ได้นะคะ บางคนจะเปิดงานใหม่อีกงานนึง หรืออะไรแบบนั้นก็ได้ แต่มหาธนูแห่งฤกษ์ เป็นฤกษ์แห่งความมั่งมีรุ่งเรือง ได้รับซึ่งผลประโยชน์ที่มั่นคงนั่นเองนะคะ เนี่ย ถ้า แปลว่าไวๆนี้แหละนะคะ มันก็คืออย่างดาวพระพุธก็คือก็เดินอยู่ในในเดือนนี้ ก็แปลว่าเดือนนี้ของคุณ อาจจะ หนึ่งสิ่งที่ต้องตั้งรับก็คือระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ แต่อยากจะคิดทำอะไรต้องทำให้ไว เพราะถึงเวลาจะเอาช้าไม่ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ เป็น ดาวพระพุธอยู่ใน เดินยิ่งเดินโคจรวิปริตด้วย แต่ว่าเขาก็ยังแบบเป็นอุจา อุจจาวิราช มหาจักร แล้วก็ราชาโชคด้วยนะคะ เอาให้ทันนะ เพื่อนๆลุกขึ้นสู้ให้ไว เอาให้ทันกันทุกคนนะ ดาวพฤหัสศุกร์ก็มาเกี่ยวเนื่องด้วยความรัก มีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรัก อิ่มเอม สุขความโลกนะ มีความสุขทางโลกกับความสวยๆ ความงามๆ หรืออาจจะได้ซึ่งผลประโยชน์กับความรัก อาจจะได้ ต่อรองเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยนะคะ บางคนอาจมีเกณฑ์การชัดเจนเรื่องของความรักมากขึ้น บางคนอาจได้ซึ่งผลประโยชน์เกี่ยวกับบุคคลอันเป็นที่รักก็ได้นะคะ คุณอาจจะเกิดวันศุกร์หรือคนรักของคุณอาจจะเกิดวันศุกร์ก็ได้นะคะ ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ จงเป็นตัวของตัวเอง ทำในสิ่งที่ใจของคุณรักอะ และพร้อมเปิดใจให้กับเรื่องราวใหม่ๆที่จะเข้ามา บางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจ คุณก็ต้องตัดสินใจให้ดีๆนะคะ มาดูด้วยไพ่สำรับสุดท้ายกัน ไพ่นิยมมูจะบอกอะไรกับเพื่อนๆคะ เมื่อดาวพระพุธ ย้ายรอบนี้นะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมนะคะเพื่อนๆ ความอ่อนโยน ความเมตตา เมตตาธรรม การช่วยเหลือทุกสรรพสัตว์ หมายถึงว่าแม้ว่าคุณจะโดนเบียดเบียน แม้ว่าคุณจะโดนทำร้าย หรือว่ามีปัญหาหรืออะไรก็ต่อมีอะไร คุณจะเป็นคนที่จิตใจเย็น ตื่นรู้ แล้วพลังงานของความเมตตากรุณามีค่อนข้างเยอะ นี่หมายถึงว่าคุณเองอาจจะถูก ได้รับความรักความเมตตากรุณาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากเพื่อนพ้อง จากเนี่ยพลังงานของมหาเสน่ห์ค่อนข้างที่จะดึงดูด ช่วงเวลานี้มากมาย ดึงดูดความสำเร็จให้กับคุณ ท้าวเวสสุวรรณทางทางทิศเหนือนะคะ ท้าวกุเวน ท้าวเวสสุวรรณ การออมทรัพย์กุญแจ ดูแลบริวารเนี่ยหมายถึงมีบริวารมากมาย หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณเองอาจจะเก็บเงินอยู่ ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าอะไรที่คุณหามาได้ก็เพียงที่จะเก็บ คือหาได้แล้วก็เก็บอยู่ด้วย หรือทรัพย์สมบัติเก่าอะไรของคุณก็จะเป็นภาวะของการถูกปกปักรักษาปกป้อง คุ้มป้องกันภัยนะนะคะเพื่อนๆ วัดเลงเยยี่นะคะ วัดเลงเนยี่ วัดมังกร กรมละวาดนะคะเพื่อนๆคนเข้าหาให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือการเริ่มต้นใหม่แก้ชงนะคะ อาจจะหมายถึงว่าใครที่ชงก็ไปแก้ชงก็จะดีขึ้นหรือสวดมนต์ไหว้พระนี่แหละนะคะเพื่อนการดำรงตนอยู่ในศีลธรรมนี่แหละนะคะ สวดมนต์ไหว้พระอยู่บ้านอะไรแบบนั้นทำจิตใจให้สงบสุขร่มเย็นก็มีความสุขและจิตใจก็เบิกบานพร้อมรับที่พร้อมที่จะรับกับอะไรใหม่ๆเข้ามาใหม่ๆนะคะ ศาลพระการนะคะได้รับการช่วยเหลือจะมีผู้สนับสนุนผู้ให้ช่วย ผู้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณเป็นอย่างมากพลังงานของมหาเสน่ห์นั่นแหละนะคะ มันมาจากอะไรมาจากที่คุณเองเมตตาใครเมตตามันก็เป็นพลังงานสะท้อนย้อนกลับกันนั่นแหละนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะเย็นมาก็เย็นกลับร้อนมาก็ร้อนไปคือเป็นภาวะของการที่เราเลือกที่จะเดินทางในความเย็นชุ่มฉ่ำนะคะมันก็เป็นพลังงานของความเย็นสะท้อนย้อนกลับมาถูก ถูกเมตตากรุณาถูกช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ หลวงพ่อคูณบอกว่าเอาไว้เลยลูกขอให้รวยขอให้รวยนะคะการพัฒนาตนนะคะการพัฒนาให้ดีขึ้นคุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมหรือว่าการบำเพ็ญทานบารมีอยากรวยก็ต้องเรียนรู้จากการให้และคุณจะยิ่งได้มากกว่าเดิมอีกนะคะเพื่อนๆบางคนก็อาจจะแบบ จริงๆแม่หมอบอกว่า คือ confirm เลยนะคะเพื่อนๆแม่หมอเองนี่แหละก่อนหน้านี้ฝืดเคืองมากแม่หมอก็เลยเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เพราะว่ากลางวันแม่หมอขาย ขายสินค้าไม่ค่อยได้นะคะแม่หมอก็เลยมาอัดคลิปเอาตอนกลางวันแล้วก็ตื่นแต่เช้านะคะตื่นแต่เช้ามืดมาใส่บาตรตอนเช้าแต่เช้านะคะ ตื่นตั้งแต่ตีห้าใส่บาตรก็ตีห้าครึ่งหกตีห้าสี่สิบอะไรเงี้ยหลวงพ่อก็จะมาประมาณไม่เกินหกโมงเช้านะคะ ก็จะมีความคล่องตัวมากขึ้น ยังมีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อ ห <laughs> รืออะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนะคะ แต่จะดีขึ้นนั่นแหละนะคะ ท่านพญายมบอกว่า ท่านพญายมขึ้นมาเนี่ยหมายถึงความเที่ยงแท้ความเที่ยงธรรมเรื่องของวิบากกรรม การตัดสินเนี่ยความเที่ยงแท้เที่ยงธรรมยุติธรรมเสมอขึ้นอยู่กับการกระทำของเราทุกคน ความเที่ยงแท้เที่ยงตรง การพิพากษาการตัดสินการพูดหรืออาจจะมีอำนาจเนี่ยชุดนี้นะคะในการได้รับ สิ่งใดที่คุณ ไม่ได้รับความเป็นธรรมคุณก็ได้รับความเป็นธรรมนะมันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วยนั่นแหละนะคะโอเคนะคะพลังงานค่อนข้างที่จะดี แม้ว่าจะมี ปัญหาอุปสรรคคุณจะก้าวข้ามจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยเมตตาคอยส่งเสริมคุณเป็นอย่างดีเลยเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าช่วงและเวลาเนี้ย แม้ว่าคุณสู้โดยลำพังหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามที่จะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ เรื่องของความรักเรื่องของโชคลาภจากบุคคลอันเป็นที่รักหรือว่าการ ค้าการขายการเจรจาของคุณนี่แหละจะประสบความสำเร็จไปในทางที่ดีขึ้นมีเกณฑ์การขยับไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะเพื่อนๆจงน้อมรับเอาพลังงานดีๆจงจงเป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่คุณรักและคุณจะมีความสุขและอย่ายึดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆเปิดโอกาสให้กับเรื่องราวใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเราจะพบกับเรื่องราวที่ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นนะคะวันนี้แม่หมอไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะเพื่อนๆแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสู้ๆนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนเลิฟๆนะบ๊ายบายนะคะสู้ๆนะคะจงน้อมรับเอาไปพลังงาน อ่าใครอยากมีคู่นะคะก็เอาไปนะคะ มาเสริมเสริมกิจการเสริมความมั่งมีเสริมความร่ำรวยจงน้อมรับเอาไปพลังงานนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ